ในภาพคือแดงมากผสมน้ำผึ้ง Sennelier เรารักเธอ นี่เป็นเกะวิเศษ เกะ เกะเรียกว่าเกะนะคะ เป็นตู้ลิ้นชักสี่ห้าชั้นนะคะ แล้วก็เราก็จะมีสี นี่เป็นสีโปรดของเราเลยนะคะ แต่ว่า ในไลฟ์ทุกไลฟ์นะเราพูดไว้ว่า สีแดงเราไม่มีนะคะ ซึ่งไม่มีจริงๆ ตอนนี้คือหมดแล้วนะคะ และตอนนี้สีก็มาถึงแล้วนะคะและนี่ก็คือสีที่เรามีทั้งหมด ตอนแรกเราคิดว่าเรามี สิบห้า สี ไม่ใช่ เรามีทั้งหมด สิบเจ็ด สีนะคะ ในนี้ก็ไม่มีสีแดง เราก็ทำการสั่งสีแดงมาแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ สีเดียวไม่มีจริงนะคะ สีแดงสีเดียวไม่มีจริงๆ ตอนนี้เราก็ <laughs> พบกับน้องคนใหม่นะคะเจ็ดมีสิบเจ็ดสีแล้วเราก็สั่งมาเพิ่มนะคะ สีเดียวไม่มีนะคะ ไม่มีทาง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะนะคะ ของใหม่นี้มันเย้ายวนจริงๆเลยอ่ะไหนว่าสีแดง สีเหลือง นี่ไงคะสีแดงเห็นไหมเอ่ยโอ้ วิบวับวิบวับจริงๆเลยนะคะ สีใหม่เนี่ยก็จะมีสีบราวน์นะคะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ต่อไปเรามาดูกล่องที่สองนะคะตื่นเต้นจังเลยมีสีแดงเป็นเป็นสีที่เราต้องการแล้วเนาะเราก็จะมีเพิ่มนะคะ นี่ก็เป็นสีแดงนะคะเป็นอีกเฉดหนึ่ง สีเหลืองน่ารักแล้วเรามีสีอะไรอีกเลยมีสีฟ้านะคะซึ่ง ฟ้าเดิมที่เรามีก็จะบูบี้นิดนึงแต่ว่านี่ก็สวยนี่ก็สวยนะคะ ต่อไปเรามาดูกล่องที่สามนะคะ แกะผิดทางเนี่ยโอ้ของใหม่นี่เนี่ย เจ็บ นี่เป็นสีน้ำตาลนะคะแล้วก็นี่เป็นสีเขียวนะคะเราว่าเรายังไม่มีสีเขียวนี้นะคะเราก็เลยซื้อมาเพิ่มนะคะนะคะเป็นสีม่วงนะคะและนี่ก็เป็นสีสุดท้ายนะคะ นี่ค่ะการซื้อสีเพิ่มการเติมสีสีเดียวสีแดงที่พี่อ้วนจะซื้อไม่จริงค่ะไม่จริงเลยนี่นะคะเป็นสีใหม่นะคะเดี๋ยวเราจะมาเทสให้ดูนะคะ ว้าวว้าวเดี๋ยวเราจะบีบสีนะคะ อันนี้เป็นสูตรผสมน้ำผึ้งนะคะ Sennelier เป็นสีฟ้านะคะสามสองสองนะคะเป็นสีรีหนึ่งนะที่เป็นสีน้ำตาลที่ออกมาด้วยนี่เป็นน้ำผึ้งนะคะแดงสีเดียวพี่บอก หกหนึ่งเก้านะคะ แดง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 ซีรีส์สองเหมือนกันนะคะหกสามหกนะคะแต่ว่าจะเป็นคนละเฉด ว้าวอันนี้จะแดงออกแบบโทนส้มๆหน่อยนะนี่เป็นสีน้ำตาลหน่อยนะเป็นแดงตาลสีม่วงนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะถ้ามันเยอะเราก็จะบีบอ่านี่ไงมาน้ำตาลนะคะ แล้วก็มีสีดำ สีแรกที่เราจะวอชก็คือสีเหลืองห้าศูนย์หนึ่ง สีที่สองเป็นสีเหลือง ห้าสามห้า จะสังเกตเห็นได้ว่าสีเหลืองตัวข้างบน ห้าศูนย์หนึ่ง จะแบบเหลืองมะนาว ต่อไปเป็นสีเขียว สีเขียวเราว่าสีเขียวเนี่ยเรายังไม่มี แปดหนึ่งเจ็ด นะคะ แปดหนึ่งเจ็ด สีฟ้าที่เรานำเสนอ สามสองสอง อ่า มาสีที่เราขาดนะคะ คือสีแดงนะคะ สีแดงสีแรกจะเป็น หกหนึ่งเก้า นะคะ แดงแสบตาเป็นแดง Sennelier Red ไม่มีสีไหนเจือปนเลยก็คือแดง ต่อไปจะเป็นสี มันไม่เชิงเป็นน้ำตาลมากอะ มันจะอมแดงๆ อมส้มอะไร ไปเป็นสีม่วงนะคะ แบบถ้าเบรกสีเบาๆก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะอย่างเงี้ย ไปเป็นสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลทึบขนาดเนี้ยอะมาดูสีดำ ไม่ต้องพูดถึงสีดำเลยนะคะ มืดสนิทเลยนะคะ สีแห้งแล้วนะคะ จะสังเกตเห็นนะว่าสีเหลืองข้างบนนะคะ ตัวนี้ ห้าศูนย์หนึ่ง จะเป็นแบบเลมอนนะคะ แล้วก็มีสีเหลือง มีสีเขียว สีฟ้านะคะ น่ารักมาก สามสองสอง นะคะ สีฟ้านี่น่ารักเนาะ แล้วก็มีสีแดงนะคะ แล้วก็แดงตัวนี้จะแบบอมชมพูหน่อยๆเนาะ แล้วก็นี่ Sennelier Red นะคะ นี่เอ่ย สีแดงมาก สีจริงคือแดงกว่าในคลิปที่เราเห็นนะคะ สีน้ำ น้ำ น้ำตาลนะ จะเป็นน้ำตาลไหม เป็นสีน้ำตาลเหรอ อมแดงๆหน่อยเนาะ อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย เอาไว้ตัดเส้นอ่ะ อันเนี้ยแนะนำนะคะ แล้วก็มีสีม่วงนะคะ สีม่วงสีนี้เรายังไม่มี ม่วงนี้จะเป็น เก้าหนึ่งเจ็ด นี่สวยอ่ะ ม่วงสวยมากเลย แล้วแบบผสมน้ำเยอะๆก็จะออกเป็นแบบน่ารักน่ารักอย่างเงี้ย แล้วก็มีสีน้ำตาลนะคะ นี่น้ำตาลคือน้ำตาลจ๋าเลยนะคะ เป็น brown sugar เลยนะคะ แบบถ้าผสมน้ำเยอะเนี่ย เป็นผิวสีแทนก็ได้นะคะ อย่างเงี้ย นี่ก็โอเค เรามาถึงสีดำกันบ้าง ดำคือดำมืด ดำสนิท ดำอะไรขนาดนี้เนี่ย ดูดูนะคะ อย่างกับหมึกเลยนะคะ ดำมาก ก็เป็นสีแดงนะคะ ที่เราว่าจะซื้อแต่ว่าน้องๆก็แอบตามกันมา มือลั่น อันนี้เป็น Sennelier Red ซึ่งในภาพคือแดงมาก แดงสุดนะ สีเก่า สิบเจ็ด สีใหม่ สิบ เป็น ยี่สิบเจ็ด สี เกรดอาร์ติสจะมีทั้งหมด เก้าสิบแปด สี ซึ่งเราก็เดินทางกันมาถึง หนึ่งศูนย์สาม ของสีแล้วนะคะ ก็ ยี่สิบเจ็ด สีแล้วนะคะ เช่นเดิมเลยก็นี่เป็นสูตรน้ำผึ้งผสมน้ำผึ้งมาสังเกตว่าตอนที่อ้นบีบนะคะ มันจะมีน้ำที่เป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนั้นเป็นน้ำผึ้งนะคะ มี pigment ที่สูงมากมากๆเลยนะคะ สีสดทนมีค่าความทนแสงสูงมากกระจายตัวในน้ำได้ดี แนะนำถ้าใครชอบสีเจ็บๆแบบอ้วน Sennelier นะคะ ตอบโจทย์สีจัดจ้านนะ ส่วนเรื่องราคาแล้วก็รายละเอียดการสั่งซื้อคือเราสามารถสั่งซื้อในออนไลน์ทั่วไปได้เลย ไม่ว่าจะเป็นในเว็บหรือ Shopee Lazada นี้มีขายหมดเลยนะคะ นี่ไม่บอกแหล่งที่ซื้อที่ชัดเจนนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะคะ ควรจะเข้าได้แล้วนะคะ Sennelier เพราะว่าใช้ทุกคลิปเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์และกด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย รักเลยอ่ะ Sennelier เรารักเธอ บาย